ถึงเวลาแล้วครับ ถึงเวลาที่ super creek จะต้องมาอยู่ในกำมือของข้าพเจ้า มีโอกาสกี่เปอร์เซ็นต์นะ ราชานะผมเปิด 200 พูมีโอกาสแค่ 6% นะ 6% ที่จะได้ เอา 13% ก็ได้ หรือว่า 2 ขัดก็ได้ มี 20,000 แครอท ขอพลัง T1 Ranger ด้วยเถอะ โดลัน โอเนอร์เบเกอร์ กุมาอิชิ เคเลีย สมระดับ super creek จงมาด้วยเถอะ แปลกๆแล้วเปล่าวะ อุ้ยสองตัว ตัวอะไรวะ ทีละใบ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  อุ้ยตัวนี้ตัวที่นายบอกเก่งเนี่ย ทาซูน่าอะไรเนี่ย โอ้โหไซเลนสัส แต่ก็ดีอยู่ครับไซเลนพี่มีหนึ่งตัวแต่ได้มาสองใบถือว่าดีนะขอกลับไปนึงขอกลับไปนั่งพักไปนึง โอเคโอเค โอ้ยมันหายไปแล้วเหลือแค่10 โลเหลือแค่100 โลเองอะ เกลือ โอ้โหเหี้ยแล้ว เอ้ยเอ้ย บร โอเคไป วน สองสามวนสามรอบอีกสามรอบ หนึ่งสองสาม มันจบแล้วเว้ยมันจบแล้วเว้ย มันจบแล้วเว้ย กูเลิกเล่นละกูเลิกเล่นละไม่เล่นละ กูไม่เล่นละเกมเนี้ยกูเลิกเล่นละไม่เล่นละ เกลียดเล่นละไม่ได้สัก super creek สักตัวเฮียเลิกเล่นละ ปัญญาอ่อน มึงเอามาทำบ้าอะไรเนี่ยคีตาไม่เล่นแล้วเว้ยกูเลิกเล่นละมึงเอาอะไรมา super creek ไม่ให้กูสักตัวมึงตู้ super creek จริงป่ะเนี่ย ไม่เติมพี่ไม่เติมไม่เติมสักบาทเลยพี่บอกให้พี่ไม่เติมสักบาท กูเลิกละ แต่กูออกจาก clan ได้เลยเว้ยแต่กูออกจาก clan ได้เลยไม่เล่นละ No I don't want to play this game มึงบ้าป่ะเนี่ยมันไม่ใช่แล้วเว้ยมึงแบบมันบ้าเกินนะแกพี่เปิดไปกี่โลวะนะเปิดไป120ป่ะ120มึงมันไม่ได้เลยอะมัน120มันต้องได้สักคือมีโอกาส 53% ที่พี่จะได้สักตัวหนึ่งอะคิดแต่ขัด5เมื่อกี้เฮียแม่งเฮี้ยมากอะตู้แม่งเฮี้ยมาก แม่งไม่มีภาพได้เลยอะพี่ไม่เห็นรู้สึกว่ามันจะได้เลยอะ
พรุ่งนี้จะได้ขับ F16 แล้วสินะพี่
ทำปกคลิปยังนานกว่าได้ลุ้นแต่กี้นึกว่าได้อย่างน้อยได้สักตัวหนึ่งอะได้สักตัวหนึ่งยังพอแบบเออมันยังพอแบบเฮ้ยได้ไปต่อแบบสักตัวหนึ่งก็ยังดีอะอันนี้มันคือศูนย์ตัว
และแล้ว
เลิกจริงเหรอครับเล่นทั้งคนไม่หรอกเดี๋ยวกลับไปเล่นครับแต่ก็เข้าไปเอาแต้ม
พลังโบราณ กะประสานกายเป็นสัต
เรื่อยๆเรื่อยไปลองเล่นพีคคนเดียวเดี๋ยว เห็นนะบอกว่าลองฝึกเล่นพีคได้มันหว่าวีแบบมันเห็นแบบว่าอีก70มันก็ได้ super creek หนึ่งใบหนึ่งใบซึ่งไม่รู้ว่ามันทำอะไรอ่ะ เดี๋ยวรอ Battlefield ตัวเมื่อกี้ที่พี่อยากได้ขัดสี่อ่ะพี่ต้องเติมอีกประมาณนัก30,000ป่ะ30,000 บาทอ่ะ มันเอาตายเลยมันเอาแบบว่ามันเอาคุณแบบ แต่ก็จริงๆก็เดี๋ยวก็ไม่ได้เลิกครับก็ทำเป็นคอนเทนต์ไปงั้นแหละแต่ก็เดี๋ยวถ้าจะเล่นเดี๋ยวค่อยว่ากันครับแชทไปช่วยเรารู้สึกดีขึ้นเลย <laughs> คือพี่เข้าใจแชทบอกว่าเล่นเล่นหน้าครับชิวๆแบบว่าไม่ต้องเติมก็ได้ครับพี่แบบว่ามันไม่ต้องใช้หรอกเรายืมเอาก็ได้ครับมันเล่นได้จริงครับ ก็เล่นเนี่ยทุกวันนี้ก็เล่นได้โดยที่แบบเราก็ยืมคลิกอยู่อ่ะจริงๆมันก็ไม่ต้องมีคลิกก็ได้ครับพี่เข้าใจแต่ว่านึกออกปะไอ้130 roll เมื่อกี้ที่เรา roll ไปอ่ะมันทำพี่ hurt เกินอ่ะ มันทำกู hurt เกินจนกูไม่อยากเล่นแล้วอ่ะเล่นได้ครับแต่ว่าก็แค่ซึมไปครับแล้วก็มองตู้นั้นที่มันแบบว่าได้200 roll เปล่าไปรู้นะถ้าเราไม่เติมอ่ะ อาจจะได้วันสุดท้ายอะไรเงี้ยแล้วก็ได้คลิกมาหนึ่งใบแล้วเราก็นั่งนึกว่าเฮ้ย Welcome to เกมกาชาครับกดอีก70อาจจะออกมา3ใบ อ๋อถ้าไม่มีคนตายจะเอาของ rare มาให้แทน
ใจเย็ นๆนะ อารมณ์คนเล่นเกมกาชาเกมแรกก็แบบนี้ XD
เอาจริงก็เล่นเกมกาชามาหลายเกมแล้วแต่มัน คือตอนแรกว่าจะเติมแบบว่าทุกแพ็คไงแบบว่าแบบอยากได้ขัดสี่วันนี้เลยอะไรเงี้ย ไอสัตว์มา เฮียมึงคิดว่ามึงเป็นใครวะ มึงคิดว่ามึงเป็นใครวะไอสัตว์ นะมึงคิดว่ามึงเป็นใคร เดี๋ยวมึงเจอกูเฮียมึงคิดว่ามึงแบบมึงเก่งมากเหรอมึงเก่งมึงเจ๋งอะสัตว์ลองดูดิกูลองดูอีกรอบนี้ถ้ามึงไม่มาสักรอบกูไปละเปิดแม่งให้รู้ไปเลยเอามาของดอทนี่แหละให้มาแม่งแดกเลย
ยายขอสวดมนต์
ทำเอา ไอ้นิ
ก่อน
วไอ้2254ทำเอาแม่งทำเอาแม่ง ทำไมจอดำวะ เฮียมามันตัดไฟวะไอ้เฮียจอคำจนต้องรีคอมเลยเหรอ What the fuck ตะกี้หรือมันเป็นแบบมันเป็นความอะไรสักอย่างปะวะแต่กี้เงินกูออกไปยัง เงินออกไปแล้วด้วยสัตว์คอมค้างเงินยังออกอีก ไอ้ที่คอมค้างเงินมึงยังจะออกได้อีก สภาพนั้นเงินกูออกไปทางไหนอะโอ้โหเฮีย โอ้โหทุเรศเหี้ยเลยทุเรศแบบเหี้ยเกมเหี้ยเกมปัญญาอ่อน โอ้ทุเรศแบบทุเรศมากอะ เกมกากอะทุเรศอะ เออมึงเล่นเลยกูยอมละอันนี้กูทำให้มึงดูนะ ว่ามันเป็นอย่างเงี้ยมันเป็นอย่างเงี้ยมึงว่ามันควรเล่นเหรอ
อย่ารีบเลย
ไม่อีก 20โลแล้วเอาไปทำอะไรอะ พี่ไม่เข้าใจว่าพี่จะเอาไปทำอะไรด้วยซ้ำอะ SSR 3% พี่ควรได้6ใบปะกูได้แค่3ใบ ไม่เห็นเกี่ยวกับ 3% ไม่เห็นการันตีสักหน่อยว่า200ใบอาจจะไม่ได้สักใบใช่ครับคุณ ใช่ครับไม่เกี่ยวกับ 3% ครับ ไม่เกี่ยวจริงครับ เหมือนทุกครั้งมันก็โลไปอะเกมกากแบบเหี้ยๆคือ ถือว่าเติมเงินค่าม้าไปแล้วก็พี่ขอโทษทุกคนใน Discord พี่ขอโทษทุกคนนะ
ใจเย็นเย็นหลานกิฟ
พี่เลิกละ ตะเกียถ้าเกิดแม่งได้สักใบ2ใบนะอ่ะสมมติได้ถ้าเกิดดีสุดในความคิดนะได้สักใบหรือ2ใบอ่ะ2ใบแล้วแลก1เป็นแบบ3ใบใช่ป่ะมันจะขาดอีก2กูเติมแบบกูเติมอีกแบบกูเติมจนหมดแน่นอนอะ เติมหมดไอเดียเมื่อกี้ คือถ้าเกิดมึงมีให้กูลุ้นหน่อยอะ